ยาแมลงมีการออกฤทธิ์อย่างนี้ฮะเข้าใจกันก่อนว่ายาแมลงไม่ได้พ่นแล้วตายเลยทุกตัวครับ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังนี้นะสมัยเป็นเซลล์ครับขายยาเนี่ยนะครับ มันจะมีชาวบ้านบางคนที่หัวหมอใช้คำนี้แล้วกันนะ หัวหมอหรืออาจจะคิดเยอะก็ไม่รู้ เขาจะชอบเอายามาเทครับ เคยทำไหมครับใครเคยทำสารภาพมาครับเช่นเขาจะเอายามาเอาแก้วน้ำมาครับแล้วก็เอายาเทเอายาจากขวดเลยนะไม่ผสมน้ำเลยนะครับแล้วก็เทใส่แก้วไป เสร็จแล้วเขาก็จะจับแมลงเนี่ย หย่อนลงไปในแก้วถ้าแมลงไม่ตายเลยเขาจะด่าเราเลยว่ายามึงไม่เก่ง ยามึงเนี่ยไม่เก่งเลยเห็นไหมขนาดเอาน้ำยามาแล้วก็เอาแมลงหย่อนไปเนี่ยมันยังไม่ตายเอาหนอนหย่อนไปเลยมันยังไม่ตายเลยอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนเลยนะครับว่ายาแต่ละตัวมันจะมีกลไกในการฆ่าต่างกัน หรือในการทำลายแมลงต่างกันนะครับ เหมือนคำถามที่น้องถามเมื่อกี้ดีมากเลย ยาแมลงบางตัวโดนตัวตายครับหรือที่เราเรียกว่ายาน็อกที่เราชอบกันเลยคือพ่นไปแล้วร่วงเลยเห็นเลยโอ้ยเนี่ยยาดีจริงพ่นแล้วร่วงเลย ถามว่าดีไหมดีทำไมมันดีเพราะกลไกมันทำให้เขาเรียกว่า fast knockdown ครับคือพ่นไปแล้วแมลงมันร่วงมันตายเลยมีตัวอะไรบ้าง ที่เรารู้จักกันเลยคือกลุ่ม 3A คือกลุ่มไพรีทอยเช่น ไซเปอร์เมทรินเดลต้าไซฮาโลทีนเบต้าไซฮาโลทีนแกมมาไซฮาโลทีน ไบเฟนทินคือเลขโค้ดเลข 3 ที่อยู่บนฉลากกลุ่มนี้พ่นลงไปแล้วเมื่อโดนปุ๊บมันจะน็อกนะครับเขาเรียก fast knockdown มีผลต่อระบบประสาททันทีแล้วก็จะร่วงแต่ก็ไม่ใช่ว่าพ่นแล้วร่วงเลยนะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเหมือนกันกว่าจะร่วง แบบเนี้ยเกษตรกรจะชอบเพราะอะไรเพราะมันดูมันตายจริงๆแต่ ถ้าพ่นไม่โดนตัวแล้วไม่ตาย มันดื้อเลยนะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่ม3มันดื้อยาเร็วมากเพราะกลไกของมันมันทำให้มันดื้อเร็วครับ ในขณะที่ยากลุ่มอื่นอย่างอิมาเมกตินหรือกลุ่มหนึ่งอย่างพวกคาร์บันลิลคาร์โบซัลแฟน หรือยาที่เรียกว่ายากลุ่มดูดซึม พวกนี้กินเข้าไปแล้วหรือโดนแล้วแต่ยังไม่ตายเลยครับมันจะค่อยๆตาย เพราะกลไกของมันสร้างมาแบบนั้นครับหรืออย่างบางตัวเช่นไพมิโทซีน เนี่ยจะเป็นยาที่ผมจะบอกลูกค้าก่อนเสมอว่าพ่นไปแล้วให้ใจเย็นๆนะครับ นะเพราะว่ากลไกของมันคือเมื่อโดนตัวแมลงแล้วมันจะเข้าไปล็อกขาห้ามเคลื่อนไหว ล็อกการกินห้ามกิน ล็อกการวางไข่ ห้ามวางไข่ครับ กลไกของมันเป็นแบบนี้มันจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วจะค่อยๆร่วงตายแต่ชาวสวนหรือเกษตรกรมักจะใจร้อน ยาแมลงที่ดีคือพ่นแล้วต้องตาย ผมเห็นมีคนมาคอมเมนต์ผมว่าถ้ายาดีแล้วไม่ต้องบวกอันเนี้ยความเชื่อผิดๆเลยนะครับผมต้องใช้คำว่าเชื่อกันแบบไม่มีความรู้เลยนะครับ ยาแมลงแต่ละตัวเนี่ยมันมีกลไกของมันครับเวลาพ่นไปให้ใจเย็นๆครับยาบางตัวมันใช้เวลาในการออกฤทธิ์บางทีเนี่ยวันสองวันนะ มันถึงจะร่วงถึงจะตายแล้วการพ่นยาแมลงควรพ่นซ้ำไม่ใช่ว่าพ่นรอบเดียวแล้วมาบอกว่ายาไม่ดีไม่ใช่ครับการพ่นแมลงเนี่ยมันจะต้องพ่นซ้ำ2 ถึง 3 รอบครับเพราะเวลาพ่นยาแมลง1รอบมันไม่ตาย 100% ครับพ่นเสร็จปุ๊บ เราอีกสัก 3-4 วันเราเดินดูเลยอ่ะถ้าเริ่มน้อยลงงั้นซ้ำอีกรอบหนึ่ง อีกสัก 4-5 วัน ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บให้เกลี้ยง อันนี้เขาเรียกว่าการพ่นตามรอบวงจรชีวิตของแมลงนี่คือการใช้ยาแมลงครับทุกคนจะได้เข้าใจ โอเคนะครับเรื่องของยาแมลงจะได้เข้าใจครับแล้วก็อย่าใช้ยาซ้ำยาหนอนยาเพี้ย2รอบพอแล้วเปลี่ยนเลยถ้าเป็นยาลายแดงให้เปลี่ยนทุกรอบจะได้ตายดีขึ้น